เดือดสนั่น FC ออกหน้าจัดการเอง จวกเดือดแดนเซอร์ชายเต้นให้ต้นข้าวสุปรียาไม่เหมาะสมกลางเวทีลั่น รู้ตัวอย่าทำอีก กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงอย่างหนักในโลกโซเชียล เมื่อมีผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งได้ออกมาเคลื่อนไหว ติติงการแสดงของแดนเซอร์ชาย ที่เต้นให้นักร้องสาวลูกทุ่งดาวรุ่งอย่างต้นข้าวสุปรียาอย่างรุนแรง จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากแฟนคลับ ฉะตรงแรงชี้ไม่ให้เกียรติศิลปินโดยข้อความที่ว่าแดนเซอร์เผลอเต้นเมื่อคืนนี้แดนเซอร์ชายเต้นเด้าเด้งกลางเวที เผลอไม่รู้ตัวเต้นกับวงน้องต้นข้าวสุปรียา รู้ตัวอย่าทำอีกในวงเล็บนึกว่าเป็นผู้ใหญ่ จากนั้น FC ของต้นข้าวทั้งสองฝ่ายได้ออกมาพูดและคอมเมนต์ว่าให้ดูเป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงเถอะอย่าไปอะไรมากมาย และอีกฝ่ายแสดงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า การเต้นที่หวือหวาเกินไปไม่เข้ากลุ่มเป้าหมายหลักของเพลงลูกทุ่ง และอาจทำภาพลักษณ์ของน้องต้นข้าวสุปรียาเสียหาย และดูเหมือนว่าแฟนคลับจะไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆ ยังมีการตัดคลิปพร้อมเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนักเรื่องราวจะเป็นยังไงขณะนี้จั่วติดได้ติดต่อถึงแดนเซอร์ชายคนนั้นแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามชมกันครับ ต้นข้าวสุปรียาจั่วติดคนบันเทิง
จั่วติดคนบันเทิง ร้องเต้นกันเถิดไม่เคยเบลอ